AI แกเล่นของสูงไปเปล่า คลิปพระพุทธเจ้ากับพระเยซูปาร์ตี้กินพิซซ่ากันหวานฉ่ำทำชาวเน็ตเนี่ยทะเลาะกันเป็นว่าเล่นเลย ฝั่งหนึ่งก็มองว่ามันเป็นขำๆ แต่อีกฝั่งนะคะชี้ว่ามันไม่สำรวม ขนาดชาวคริสต์เองเนี่ยเขายังบอกเลยว่ามันไม่ควร ก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงสนั่นโลกออนไลน์ทันทีเลยนะคะ เมื่อเพจ Facebook สายขยี้ชื่อดังนะคะ อีซอขยี้ข่าวค่ะ ได้แชร์คลิปวิดีโอสั้นๆ ความยาวประมาณ 10 วินาทีนะคะ ที่สร้างขึ้นโดยโปรแกรมปัญญาประดิษฐ์ค่ะ หรือที่เราเรียกสั้นๆนะคะว่า AI ซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นภาพจำลองภาพนะคะเป็นภาพพระพุทธเจ้าสิทธัตถะของเราเนี่ยแหละพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธเนาะก็กำลังฉันภัตตาหารแล้วก็มีการป้อนพิซซ่าให้กับพระเยซู ซึ่งทั้งสองนะคะใบหน้าก็มีความแบบยิ้มแย้มผ่อนคลายดูมีความสุข ภาพที่ดูเหมือนจะสื่อสารถึงความสุขสมานฉันท์นะคะ แต่กลายเป็นจุดชนวนดราม่าอย่างแรงเพจอีซอขยี้ข่าวนะคะได้โพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมแคปชั่นเปิดประเด็นให้ชาวเน็ตเนี่ยได้ถกเถียงกันนะคะว่าคนดูไม่ขำขัดใจชาวพุทธหลังมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งทำคลิป AI โดยตัดต่อเอาพระพุทธรูปเข้าไปอยู่ในคลิป ส่วนใหญ่บอกว่ามันไม่ขำและไม่ตลกเพราะว่าดูไม่เหมาะสม มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างคำถามนี้เองนะคะ เปิดเวทีให้เกิดวิวาทะออนไลน์กันอย่างเผ็ดร้อนเลยค่ะ มีผู้ใช้งานรายหนึ่งนะคะ เข้ามาแสดงความเห็นยาวเหยียดเลย เขาก็เล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ที่เคยสัมผัสมาทั้งพุทธอิสลามคริสต์จนตกผลึกแล้วว่าแก่นแท้ของทุกศาสนาเนี่ยสอนให้คนเป็นคนดี แนวทางปฏิบัติเท่านั้นที่ต่างกัน ปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวไม่ได้นับถือศาสนาใดๆเลย จึงมองว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเก็บมาใส่ใจหรือจริงจังอะไร ก็ควรปล่อยผ่านไป ส่วนชาวเน็ตบางส่วนนะคะ ก็เบนประเด็นไปเปรียบเทียบกับข่าวคราวความประพฤติไม่เหมาะสมของพระสงฆ์ในไทยบางรูปที่ปรากฏในปัจจุบันนะคะ แบบมีการเล็ดยุดสีกาบ้าง มีการต่อยตีกันบ้างกินเหล้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยโดยให้ความเห็นทำนองนะคะว่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนั้นน่ะดูจะส่งผลกระทบต่อศาสนามากกว่าภาพจำลองในคลิปซะอีกเหมือนภาพที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรเลยไม่ได้เสียหายอะไรเลย พระที่เป็นเล็ดยุดสีกาพระที่เป็นดื่มเหล้าพระที่ไปตีกันน่ะส่งผลส่งภาพเสียกระทบต่อศาสนามากกว่า ในขณะที่บางคนนะคะก็ตั้งคำถามเชิงจิตวิทยานะคะว่าชาวพุทธที่รู้สึกไม่พอใจนั้นน่ะเดือดร้อนแทนพระพุทธเจ้า หรือว่าเดือดร้อนเพราะกิเลสในใจตนเองที่ไม่รู้จักปล่อยวางกันแน่ ก็น่าสนใจนะคะว่าแม้แต่ผู้ที่ระบุตนเองว่าเป็นชาวคริสต์นะคะ ก็ยังเข้ามาแสดงความเห็นนะคะ ว่าการนำศาสดาหรือบุคคลสำคัญทางศาสนาเนี่ยมาสร้างสรรค์ในลักษณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตาม ถือว่าไม่เหมาะสมค่ะ แล้วก็ไม่ควรนำเรื่องละเอียดอ่อนทางความเชื่อ มาทำเป็นเรื่องเล่นๆฝั่งชาวพุทธที่ไม่เห็นด้วยก็ได้แสดงความคิดเห็นเชิงลึกแบบน่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ภาพ AI ที่สร้างขึ้นมานั้นเนี่ยค่ะซึ่งความสำรวมอันเป็นคุณลักษณะสำคัญที่ชาวพุทธยึดถือเมื่อระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การกระทำเช่นนี้จึงดูไม่เหมาะสม ไม่ให้เกียรติและอาจจะขัดแย้งกับคำสอนก็ได้ ถึงแม้จะยอมรับนะคะว่ามีพระสงฆ์บางรูปประพฤติไม่ดี แต่พระพุทธรูปสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธองค์ การสร้างคลิปเช่นนี้มีเจตนาเพื่อประโยชน์อันใด นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการแย้งประเด็นเรื่องการปล่อยวางว่า การปล่อยวางที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเกิดจากปัญญาไม่ใช่การเพิกเฉยต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้อง การกระทำแบบนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงการขาดสติและปัญญาในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข แล้วลูกเพจของแอดมิมิซัมบี้ล่ะคะมองเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยค่ะ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ